สบายดีพี่น้อง
ตะเคสใหม่
สบายดี เอฟ ซี ทุกคน
เสร็จหนึ่งเลย
มาก
เสร็จหนึ่งนะได้นะได้นะ
เคสใหม่
หยุด
มามา มาลูก
<coughs> วันเกิดน้องกระทินพี่น้อง
สิบสิบพันกีบเป็นกระทวง นี้แหม่วะนี่
เอาเดี๋ยวได้ใส่พอลูกได้เนาะ
เริ่มทำไมล่ะบัดนี้นะ
กี่กูก็บอกอย่าผูกพ่ออย่าผูกกระผูก
นี่นี่มา
มา Happy birthday มาพี่มานั่งนะเพื่อนพี่
มึงมานั่งโคตรแม่มึงก็อยู่หันน่ะ
เอ้า
มานะแม่
ด่าก็ดึกถึกพี่น้องเลยจะโคตรพ่อโคตรแม่บ่ได้ยั่ง เฮ้ย ว่า ขอถามแต่มื้อเดียววันเกิดหรือวันด่า
ขออนุญาต
โอ้ยวันเพียงสิเบิดเลยเฮ้ย
วันเกิดหรือวันด่าบ่โคตรพ่อโคตรแม่จนบ่ได้ยั่งพี่น้องเลย
แม่ซ้อนบ่แม่ซ้อน
แม่ผูกแขนให้ร้านหน่อยแม่
มาแล้วลองก่อนลองเพลงก่อนแล้วเว้ย
โอเคโอเค
โอ้ยมันได้ลอง
สีดับละไฟมันสีดับเลยข้าวลอก
ไพ่สีดับเออเพลงก่อน
ปอปอเป๊ะเป๊ะ
มาเฮ็ด
อ่ะตบมือตบมือ
หัว
ลองนั่งได้นะ
ไปสวัสดีลูกมาก
พี่จะมาอยู่ข้างหลังเลยพี่เข้าคนมาหาเอง พี่ทางจังหวะทางแก้วเขาพี่
เหี่ยง
โอ้โหชุดเรียกว่าพี่เบอร์อยู่คนเดียวอยู่
รอบรอบเดียวก็จบเองก็ได้
ร้อยคนมาเลยแม่ร้อยเป่าเลยนี่
เฮียก็มือ
ยุกิกับผมอยู่น้ำมันพัวเจตวนพี่น้องเลย เอาโทรศัพท์เหยาะเบิ่งไว้บ่ได้เบิ่งแต่หึงเลย ใช่เลยสิบ่ได้ถ่ายคลิปนะหมู่ <laughs> วันเกิดน้องกระทินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อายุสิบ
แม่และสิบอก
สิบเอ็ดปีบ่ะ
พังความ ให้พังความพ่อแม่
พีดแน่พีดร้อย
มามา
พีดแน่อยากเป่านี่
ถ้าจะผูกแข้งจะผูกได้ลูกเขากินกันได้บอก
อย่าต่อยเลยมันน่าของเขา
เออแม่ได้โปเกียวกันนะมาเฮานะจ๊ะพี่ซาและถวยนะมาเอา พี่ลอย
จับร้อย
แขน
จับจับต่อเออ
จับเลยลูกเออถ้าอย่างนี้ก็โทรศัพท์
เอาแล้วค่อยดู
หมู่ไทยคลิปจะแซ่ว่าเปิดเพลงหนึ่งยุ่ง
<laughs>
เปิดเพลง
เป่าลูกเป่า ไก่น้อยเป่า
ลูกข่อยมาแล้วบ่ โอ้ย เห็นยังลูก บ่เห็นได้ลูกเจ้าบ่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 ได้เป่าเจ้าน่ะเจ้าสิพังงานเขาลูกมาพี่
มาเลยใบน้อยใบใหญ่
เจ้าสิยุ้มเค้กเขาลูกเจ้าเจ้าสิบ่ได้
เขายังจื้อได้อยู่
เอาจับมาให้ได้ไหมเท้า ห้ามปิดแล้วโทรศัพท์น้อง
แทน เอาตัวนู้นแทนเนาะ ได้อยู่
มันบ่อยากเบิ่งบ่ได้เบิ่งแต่เฮิงเลยโทรศัพท์ก็ยั่วบ่อยู่แล้วมันบ่เบิ่งเลยเด้อนี่เบิ่งตำข้าวแล้วมันก็ป้ามันก็แล่นหนีบ่ได้ให้มันเบิ่งคือสิพอเดือนแล้วมันก็บ่อยากเบิ่ง
สิจบคลิปซะก่อน
มันอยากได้เสียงกระปุ่นเท้าให้มันแน่ เอาเอาเอาเสียงกระปุ่นนะเท้าให้ร้าน โอ้ยเค้กเราบ่ได้อยากกินน้ำหมูได้เราเห็นการ์ตูน ใช่ลูกงามบ่ งามบ่ เดี๋ยวถิ่มของเอ้ยลงนะลูกมันสิเปื้อน มันสิเปื้อนของเอ้ยทิ้งเลยลูกได้ข้ามไป ลูกมา ลมผ่านเย็นหมู งานหอนแอลไปเลย อ่ะอีกินเค้ก เอาไปได้ลูกสิไปหม่างคันบ่ได้ได้ลูกเอาเนาะพี่ป้าเอาไปหาหมูพี่ครับ อันนี้นะมันลบนะฮะมันตกนะฮะ
เฟซถือได้ไดลูกเลยว่าแม่ยายซ้อนที่เขี้ยวนั่นว่ะ
กินข้าวปุ้นกัน
หาเพลงกันได้อีกไหมเอ้ย
เมื่อไรจังกินเมื่อไรจังกิน หลังจากที่กินพี่น้องเลย พากันกินไปเฮิงเติบเลย <coughs> เสียงสุดสู้อัดพี่น้อง <coughs> ซึกซิ่งตอน
จักแม่นยางได้ตัว
อืม
กินอิ่มแล้วก็มีแห้ง
อืม
เห็นไหมไปเท่าเนี่ยเท่าที่กิน
ตอนลูกซี่นัดปากแล้ว
มาใหม่มันก็แน่ใต้แรงเนี้ยเพราะมัน
มึงก็บอกเอาเอาอัดไว้แต่งหึงบ่
<laughs> ตอนลูกศิษย์อัดปากแล้ว
สบายดีพี่น้องจะไหลหามือให้แม่ใหญ่เงิงบ่แม่ใหญ่เงิงบ่สบายแม่ใหญ่เงิงแม่ใหญ่เงิงก็โน่ว่าซั่น
อย่างเงื่องกระโน่อย่างเงื่องบ่เอามันโหดหลาย
นี่นะ มันบ่เต็มบ่บ่อยากได้บ้าน
เออวันนั้น
ไปสบายกินวะ เดี๋ยวเลิก
มันส่อลาย ส่อลายแม่ใหญ่เงิงก็จะบ่เอา
เบิร์ดจะสามเปอร์เซ็นต์
กินลูกศิษย์นะนะลูก ลูกศิษย์เจ้า
จับหนึ่งมักง่ายกูเลยกินเบิร์ด
โอ้ยเองน่ะครึ่งเฮ้ย บ่ครึ่งซ้ำเฮ้ยเองน่ะ
แม่มาตายแล้วเขาปิดยังซื้อ
หานกับแม่มินี่นี่ โหได้พามาจ่อทองหน้านั่งอีกว่าบานสู
ไก่ กินอิ่มผัดไปจากเสียงห้องเสียงไหบ่
ย่างอะไรย่างย่าง
กินอิ่มบ่เกิดเชิงกันพี่น้องเอ้ย
นักเลงบ่กินแล้วเห็ดหมูหายแล้วนางค้าขึ้นหางเฉย
โอ้ขี้ยุงเข้ากันจนจู้บ่ได้เวลาเห็นเฮ็ดปูน
บ่
บ้าน้อยๆนี่นะ ขี้มันยุงเข้าแล้วได้
มันแก่ต่างมันไปเลยได้ของ มีแต่ตัวป่วนๆทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย อายุน้ำหนองจะไปทางไหนเนาะอ่ะนะ เออ
คู่หักอยู่ได้ได้หน่วยตาน้ำตา
คนใจแข็งนะ
แต่มันยังน้อยพูดน้ำตาอยู่ในในหัวตานะ
กันน้ำตาอยู่ในหน่วยตาน้ำตาบกคู่นะใจน่ะที่หนึ่งหมดเลยค่ะ
น้ำตาผ่านหน่วยอยู่นะ
งอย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 ไปนั่งไม่ยิง
เฮ็ดหยังของเขานั้น ที่ไปทุบทิ้งบ่ เออเขา
เอื้อมจนบ่ออกห่วย มันหักในเบิดละบ่สนะ หึ
ผู้ใดนี่นะ
อยากจอง
ห้องเฮาห้องบักอีเทปนกัน
ไอ้แล้วไก่ตัวนั้น
อืมเอาไปให้ไก่จ้ะนะ
บ้านนี้
กินกับบ่บ่ร้ายบ่ได้ดอก ทั้งแซ่บนะแซ่บอยู่หักอิ่มไว้
บอกว่ากินมาแล้วเพื่อน
ยังบ่ได้กินบ่เฒ่า
เยอะพูดบอก
<coughs> บ่ได้เฮ็ดบ่ได้กินหยังทันน่ะเขาก็ยังบ่ได้กินฮะ
เยอะซ้อนหรือไม่
ผู้ได้ผู้สอบนะได้ ได้หน่อยกว่ามื้อนะอีก
น้องทำกองแล้วนะมานะ
เออไปเอาแต่ในเที่ยงอ้อมเที่ยง อันพอเฒ่าบ่หมดอะไรก็มา
เออไปอีกมื้อนึงนะ
เออไปแต่ไปแต่สี่โมงหัวใจไปแต่สี่โมง
อ่าไปผู้เดียว
กับบักอี
อืม เออยันยังเอา เออ
จะตรวจประเภทได้จากว่าให้ลาดญาติอย่าไปใหญ่เอาเลยฮะ
ย่างแก้ว ย่างแก้วไม่ใหญ่
เออ
ยิงนึกว่าแขวจ้ะนะอุ้ยสวยงาม <laughs> แฟชั่นล้วนๆป้าอย่าให้กันน้องนะ
มันมือมันใหญ่เด้
ไปหมอนนะโทรศัพท์หน่อย
บ่เอาเนาะ เป็นยาอยู่บ้านนี่บริยานเนาะ
เบิ่งเครื่องได้ชู
อืม กินแล้วแล้วก็มาหาซองคั่วเขาก่อนพี่น้อง
ตอนหน้ามาดิ ให้มาเอาหน้า โอ้ย อยากสบายเด้อเฮ้ยให้ลงมาเอาอยู่พี่ลูก จุ่ม จุ่มให้อา สบายดีเด้อพี่น้อง อยากสบายแล้วให้ลงมาเอาอยู่พี่ลูก
เอ้า จะได้ล้างถ้วยบ่เฒ่า กินแล้วเป็นพนักงานล้างบ่เฒ่า
ว่างถ้วยพี่น้อง
เขาหน้าเจ้างามอยู่ปีนี้เฒ่า
หามือให้ยายเงิงว่าเก็บของเก็บใส่
เพราะว่าเรากินบ่ได้เด้อเฮ้ย ที่เจ้าว่ายังกัน
ลูกมาโหลดเตียงมันละไม่มึงนะก็มันดีนะ
สุดยอดดีอยู่ในนี้
ลูกไม่
เราเพื่อนเศร้าบ้า
แน่นอน
กินกินกินอิ่มผัด กินอิ่มกินเต็มผัดมีแห้งเอามาเหล่าพื้นเศร้าบ้านมานี่ ปากย่วงปากใหญ่จนกอดปากดุกแก้ว นั่นลงอีกแล้วสิไปใช้กี่เอ้ย
ตื่นมาที่ลงไปเอา
ไปใช้ลูกอ่ะพี่น้องเอ้ยลาคลิปฉันนี่เด้อพี่น้อง